เปิดเปิด ไอ พี มาให้ผมสักอันครับ
อ่าสักอันเนาะโอเคโอเค ผมก็ไม่แน่ใจเบอร์นี้เป็นใช่หรือเปล่านะสองห้าศูนย์เนี่ยเดี๋ยวดูเบอร์มันก่อนนะ
อ่าดูเบอร์
อ่าอ่าหนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
โอเคหนึ่งหกหนึ่งไม่รีจิต
หนึ่งหกหนึ่งตอนนี้ไม่ regis โอเคโอเค
ใช่ใช่
ได้แล้ว เนี่ยตรงเนี้ยพี่
อ๋อมันต้อง
ที่ เอสมาเนี่ยมันต้องเป็นหนึ่งเพราะว่าปกติมันจะเป็นหก
หนึ่งนาทีใช่ไหม อ๋อ default มันหกสิบนาทีเลยใช่ไหม
ใช่มันคือ คือคือมันมันแล้วแต่ยี่ห้อพี่ถ้าสมมติเป็น Grand Stream มันใช้เป็นหลักเป็นหนึ่งวินาทีเอ้ย อ่าใช่หนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งนี่คือหนึ่งวิ
อ๋ออ๋อถ้ามันหลุดในหนึ่งวิมันจะมันจะเข้าใหม่ใช่ไหม
เอ้ยหนึ่งนี่คือหนึ่งนาทีพี่พูดผิดพูดผิด คือถ้าเป็นของ Yealink อะครับมันใช้เป็นวินาทีแต่ของ
อ๋อ
Grand Stream มันใช้เป็นนาทีครับ
อ๋อ
เนี่ยตอนเนี้ยห้าศูนย์หนึ่งหกหนึ่งตอนนี้กลับมา regis แล้ว
อ๋อเพราะว่าเอ้ยแล้วเรายังไม่ save เลยทำไมมัน นั่นล่ะหรือว่ามัน
ผมผม save แล้วผม save แล้วเมื่อกี้
อ๋อ
ตายแล้ว
อ๋อโอเค
ผม save apply แล้วครับตอนนี้มันกลับมา regis แล้ว
อ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเค
ให้พี่เดี๋ยวพี่ตั้งให้ทั้งหมดเลยนะครับหกเครื่องก็ตั้งหกเครื่องให้หมดเลย
โอเคได้ได้ได้ ได้ครับได้
โอเคลองตั้งแล้วเนี่ยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ โอ้โหลึกซึ้งลึกซึ้ง